คืนนี้นะคะเรามีเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้พิการได้มีโอกาสแสดงความสามารถค่ะ
ค่ะเป็นการเปิดหอศิลปะนะคะที่ปกติแล้วนะคะเราก็จะได้รับทราบเรื่องของความยากลำบากในการที่คนพิการเนี่ยมีความสามารถ แต่ไม่มีเวทีให้พวกเขาได้แสดงออก
ค่ะ
นะคะคราวนี้จะมีการเปิดหอศิลป์สำหรับคนพิการด้วยไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
จุดเริ่มต้นของหอศิลป์ยิ้มสู้นะคะมาจากการเดินทางของศาสตราจารย์ wiriyanam สิริพงษ์พันธ์ที่แม้ดวงตาทั้งสองข้างจะมองไม่เห็นแต่ทว่าหัวใจนั้นสามารถสัมผัสได้ถึงความงามของศิลปะซึ่งเป็นผลงานของศิลปินผู้พิการแขนงต่างๆจึงมีความคิดที่จะนำมารวบรวมไว้ที่หอศิลป์แห่งนี้เพื่อให้คนพิการมีที่ทางในการจัดแสดงผลงานเป็นสื่อกลางในการจำหน่ายและที่สำคัญที่สุดเพื่อแสดงให้เห็นว่าคนพิการมีศักยภาพไม่แพ้คนทั่วไป
งานศิลปะสามารถให้คนทั่วไปได้รับรู้ถึงความสามารถของคนพิการในระยะเวลาอันสั้นไม่ต้องอธิบายมากพอเห็นผลงานแล้วก็เข้าใจได้ทันทีว่าอ๋อคนพิการเนี่ยความสามารถมากมายเหลือเกิน
โลกจะสุขสบาย
ส่วนที่มาของชื่อหอศิลป์ยิ้มสู้นั้นมีค่าสูงยิ่งกว่าสิ่งใด
ทางให้พ้น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์เพลงยิ้มสู้นะฮะเพื่อให้ คนตาบอดนำไปฟังแล้วจะได้ มีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตข้ามขั้นอุปสรรคต่างๆสามารถพัฒนาตนเองเป็นที่พึ่งตนเองได้
โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าครางเกรง ตั้งหน้าเชียนเอาไว้ยอมใจด้วยเพลง ใหญ่นึกกลัวหวาดเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะ
ภายในหอศิลป์ยิ้มสู้นะคะมีผลงานศิลปะสุดวิจิตรของศิลปินผู้พิการมากมายที่เมื่อดูแล้วแทบจะไม่เชื่อสายตานะคะว่าภาพเหล่านี้บางภาพวาดด้วยเท้าบางภาพวาดด้วยปากและหลายๆภาพหลายๆชิ้นมาจากฝีมือของศิลปินที่ร่างกายขยับได้เพียงแค่ท่อนบน
ภาพของ คุณธนงโคชชมพูเขาจะกล้ามเนื้ออ่อนแรงเหมือนคนที่เป็นอัมพาตตั้งแต่ท่อนคอลงไปก็เลยใช้ปากคาบพู่กันรูปในหลวงนี้คนจะ ประทับใจมากเวลาดูใกล้ๆเนี่ยก็เห็นเป็นพุ่มไม้ นะฮะแต่พอออกไปไกลๆก็จะเห็นพุ่มไม้เป็นรูป คนกำลังพนมมือกราบไหว้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกัน
แม้ว่าวันนี้หอศิลป์ยิ้มสู้ยังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ก็เริ่มมีผู้แวะเวียนเข้ามาชมผลงานอย่างต่อเนื่องหลายคนมาได้งานศิลปะชั้นเยี่ยมกลับบ้านไปหลายคนแวะเวียนเข้ามาเพื่อให้กำลังใจศิลปินผู้พิการและหลายๆคนนะคะที่เข้ามาเพื่อหากำลังใจเพราะภายในหอศิลป์แห่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความวิริยะภาคเพียรของศิลปินผู้พิการทุกท่านที่สามารถก้าวข้ามความขาดพร่องของร่างกายให้กลายเป็นกำลังใจให้กับคนท้อกลับมายิ้มสู้ได้อีกครั้ง
หลายคนบอกดูแล้วมีกำลังใจ เพราะเห็นคนพิการเขาก็พยายามสร้างผลงาน ที่สวยสดงดงามขึ้นมาด้วยความอดทนแล้วหลายคนทำไม ตัวเองก็ครบสามสองจะ ท้อแท้ง่ายๆ ไม่พยายามมุ่งมั่นทำงานต่างๆให้มีความสุขเหมือนกับที่คนพิการทำ
เจอสบความ
อนุสรณ์ดีประยูรถ่ายภาพ อาทิตยาจันรงฤทธิ์รายงาน
เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเวทีนะคะแล้วก็อีกหนึ่งโอกาสที่ผู้พี่ๆเขาจะได้แสดงออกกันนะคะท่านบอกว่าบางครั้งเนี่ยศิลปะอยากให้มองที่ไม่ได้มองว่ามาจากการวาดด้วยปากหรือว่าขอโทษนะคะมาจากการวาดด้วยเท้าจริงๆศิลปะออกมาจากใจนะคะแล้วก็ด้วยข้อจำกัดทางร่างกายแต่ว่าพวกเขาสามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้สวยงามเหมือนกับคนปกติ
ค่ะ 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 ทั้งหมดนี้คือข่าววันใหม่ประจำคืนนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ ทีมข่าวทุกคนและเราสองคนลาไปก่อน พบกันใหม่คืนพรุ่งนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ